แน่นอนนี่คือสคริปต์รีวิวรถ BMW iX3 ปี 2026 สำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 400 คำโดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยการต้อนรับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย BMW กับ BMW iX3 ปี 2026 ที่มาพร้อมกับการดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ BMW iX3 2026 ได้รับการปรับโฉมให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบคมกระจังหน้าแบบปิดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ตัวรถเน้นความโค้งมนลู่ลมเพิ่มความสามารถในการแหวกกลมตัวล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่เสริมความสปอร์ตและเส้นสายตัวรถที่คมชัดยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราสไตล์ BMW เบาะหนังคุณภาพสูงหน้าจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่กว่าเดิม พร้อมระบบ iDrive เวอร์ชันล่าสุดที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto หน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วน และไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารที่ปรับสีได้หลายเฉด เพิ่มความหรูหราและความสบายในทุกการเดินทาง ด้านสมรรถนะ BMW iX3 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 286 แรงม้าทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 6.1 วินาทีแบตเตอรี่ขนาด 80 กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จเต็มวิ่งได้ระยะทางประมาณ 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาที สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าเริ่มต้นที่ประมาณ 3,290,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมจาก BMW ที่ให้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ครบครัน ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีความหรูหรา ขับขี่ดีและมั่นใจในแบรนด์ BMW iX3 2026 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ